ขนลุกแล้ว พบเงาปริศนาคล้ายเงาผู้หญิงในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัย พี่หนุ่มอุ๊ย ทีมงานอุ๊ย คนไทยทั้งประเทศก็เตรียมอุ๊ยได้เลย เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนที่จะตัดสินกันนะคะ เดี๋ยวโทรข่าวสาวประเด็นใบเจนจินดาจะพาไปดูคลิปเลยนะคะ แล้วเมื่อกี้ไปดูมาให้แล้ว มีอัปเดตมีเฉลยให้แล้วท้ายคลิปดูด้วย กด follow ติดตามไว้เลย วันนี้เจอกันทั้งวันเรื่องพี่แตงโมอ่ะ
เห็นไหมฮะ นี่เขาบอกเป็นแบบนี้ เขาบอกให้ไปดูเลยว่านาทีที่เท่าไหร่นะผมก็จำไม่ได้ละอ่า เนี่ยครับ
อืม
ในวันที่ทั้งสี่ท่านเนี่ยมานะ
วันอื่นมีไหมคะพี่หนุ่ม
นี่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 เอาลองลองเปิดลอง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 
เหมือนคนบ้าเอา
คือว่าคนบ้าเลยคือ
คือสติสติแตกพี่เขาบอกคนบ้าเพราะว่าเขาตะโกนเรียกโมตอนเราถามถามที่กู้ภัยถามเลยเขาตะโกนทุกครั้ง
เออเขาคือ อืม แฟนแฟนของคุณแตงโม คุณเบิร์ดร้องไห้ผมตลอดเวลาเลย
ใช่เขาทำใจไม่ได้พี่หนุ่มเขาเหมือนคนบ้า
ร้องไห้ตลอดเวลาเห็นไหมล่ะ คืออย่าไปว่าพวกคนบ้าเลยคือ
คือสติสติแตกพี่เขาบอกคนบ้าเพราะว่าเขาตะโกนเรียกโม
เออเขาคือ อันนี้คือเหตุการณ์ใหม่เมื่อวานใช่ไหม
อันนี้คือเมื่อวาน
เมื่อวานดิเมื่อวานนะอันเนี้ย อันนี้เมื่อวานเองนะ อ่า เนี่ย
อืม
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง
เห็นตอนแรกก็ช็อกเหมือนกันนะคะ แต่สุดท้ายพี่หนุ่มก็มีข้อเฉลยมาให้ทุกคนได้แบบหายขนลุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นเงาของป้ายโฆษณาที่พี่หนุ่มตั้งไว้อีกมุมนึงนะคะ ซึ่งมันเออไอที่วงวงไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เป็นเงาผู้หญิงปริศนาเนี่ยมันเป็นเงาสะท้อนของฉากกั้นกั้นละอองฝอยโควิดอ่ะนึกออกปะทุกคน อันนี้เป็นเงาของเออเบลล่ารานีในป้ายโฆษณา ซึ่งเป็นป้ายโฆษณาที่เขาวางหลบเอาไว้ เพราะว่าเป็นป้ายโฆษณาของอีกรายการหนึ่งซึ่งอาจจะซึ่งอาจจะวางหลบได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ก็เลยกลายเป็นเงาสะท้อนที่ตอนแรกก็คือแบบขนลุกกันทั้งสตูพี่หนุ่มก็อุ๊ย ทีมงานก็อุ๊ยเมื่อกี้เจนนั่งดูอยู่ก็แบบ ของแทบหล่นคือแบบเฮ้ย เรื่องราวแบบจะลี้ลับหรอนู่นนี่นั่นแต่สรุปแล้วนี่คือเฉลยนะคะทุกคน อ่ะเอาเป็นว่าเรื่องนี้คลี่คลายไปนะคะแต่บอกเลยว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่เจนจะตามเกาะนะคะอัปเดตเรื่องราวของคดีพี่แตงโมแบบไม่ปล่อยวันนี้จะลงอีกหลายคลิปหลาย อี พี เลยนะคะและที่พีคคือตอนเย็นวันนี้เนี่ยห้าโมงเย็นเดี๋ยวเจนจะมาไลฟ์พูดคุยนะคะเกี่ยวกับข้อมูลของหนึ่งบุคคลบนเรือนะคะเป็นข้อมูลสำคัญมากที่เจนคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อเรื่องนี้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะเดี๋ยวไลฟ์คุยกันตอนห้าโมงเย็นแล้วก็หลังจากที่ดูคลิปนี้นะคะกดติดตามเอาไว้แล้วเดี๋ยวเจนจะลงคลิปสรุปเรื่องราวตั้งแต่เมื่อวานนะคะจนมาถึงวันนี้ที่ดูข่าวเมื่อเช้าของพี่สรยุทธ์ข่าวเมื่อเที่ยงของพี่หนุ่มแล้วเดี๋ยวเจนจะมาไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังทุกคนจะไม่ตกข่าวเรื่องนี้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าเพิ่มอีกแป๊บหนึ่งนะคะแต่สีปากวันนี้ที่ไม่ทำให้ดูโทรมนะคะก็จะเป็น แม็ก Glow Pale Lip Balm นะคะสี สี่ห้าสาม Rouge Awakening ค่ะ